สวัสดีจากฝั่งอังกฤษค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ House Street นะคะ เป็น Roman Fort เรามาดูสิ่งปลูกสร้างอันนั้นค่ะ ที่เขาสร้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะเพื่อนๆ เดินขึ้นเนินก่อนนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> เหนื่อยเลยแหละ ถึงแล้วเนี่ยค่ะ ที่เราตั้งใจขึ้นมาดู มันเป็นการร่วมมือระหว่างคนในชุมชนเนาะช่วยกันสร้างเพื่อน มันก็จะเป็นเหมือนโครงเหล็กอะ scaffolding แล้วก็เป็นป้ายมีคำต่างๆ มีเวทน้ำหนักอะป้องกันมันปลิวเพื่อนๆ อันนี้เขาสร้างจำลองความสูง ความกว้างเหมือนถ้ามันยังมีป้อมโรมันตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ปีนขึ้นไปดูว่ามันจะเห็นวิวประมาณไหนค่ะเพื่อนๆ สมัยก่อนทหารโรมันเขาอยู่บนป้อมนี้แล้วเขาเห็นวิวอะไรยังไงอะไรเงี้ย พอเราดูเสร็จเนาะเราก็เลยอยากรู้ว่าเขาออกแบบยังไง มันเป็นแรงบันดาลใจยังไงเนาะเราก็เลยไปดูที่พิพิธภัณฑ์ ก็เจอโรมันน้อย <laughs> สองคนค่ะ เขาก็บอกว่าสมัยคนโรมันมายึดอังกฤษอะค่ะ โรมันจะเป็นคนที่ชอบสีสันนะคะ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาออกแบบโครงสร้างมาเป็นหลายๆสีสีสันแบบนี้ค่ะ นี่คือ sketch ที่เขาวาดนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วออกมาเป็นของจริงเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สีสันแบบ summer มาก ดูเซ็ตกล้องที่เขาแบกมาสิเพื่อนๆ โอ้ย แบกเดินมานู่นต้องเดินมาจากนู่น ปีนเนินปีนอะไรขึ้นมา เห็นแล้วเหนื่อยแทน คนเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ โอกับฮิวเป็นมนุษย์นักท่องเที่ยวที่แบบไปก่อนชาวบ้านเขาอะเราทำอะไรเสร็จดูเสร็จคนเพิ่งมาแบบนี้แหละ เราสองคนชอบชอบอะฮิว
Yes.
Good timing
Yes.
ขี้แกะฮิว
Yes.
How many words in English is mean ขี้
Oh, a lot. Do you want me to give you some?
Yes.
Poo,
Poo.
shit,
Shit.
and bala,
Umbrella. Poop.
Poop, crap,
Crab.
I'll have to think. Stop.
Stool.
Stool, oh yeah, stool. That's the technical expression.
That's it. Key finish.
That's for now, yes.
อาหารเช้าเที่ยงเย็นนะคะ วันนี้เป็นลวกจิ้มหมู ทานกันตอน5 โมงเย็น แล้วก็หมูแดดเดียว แล้วก็หนังปลาแซลมอนที่มันเหลือจากทำซูชิวันก่อน นี่ค่ะโหทานกับข้าวฮิวไม่มีข้าว วันนี้ทำโอแมดกัน2 วันติดละ กินมื้อเดียว
Yeah, I'm going to get Eddie. Quick, give him a cuddle. It's rare.
เก่งมากเอ็ดดี้อ้อนถูกคนแล้วลูก
I think the people submitting it are the ones who should be feeling bad when they do click that submit button.
หลบมานอนตรงนี้กันนี่เอง
He can't take responsibility for it.
Peaceful corner
But you have no
away from mommy and daddy.
They're just people, they're characters and avatars and icons on a screen.
I don't feel like an avatar.
The photos that were exchanged between Charlie Evans and Hunter Moore.
Hunter admitted to knowing Charlie Evans and communicating with him, but was not forthcoming about knowing and being aware of the hacking that was going on.
Nice up here, we can see everything, it's cool. Why would we want to be anywhere else? I believe I can fly.
มาเร็ว มาเร็ว Come on.
Thank you.
Good boy. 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 มันมีให้ขนม Good boy. Oh, good boy, baby. Good boy.
You missed it again. Mm.
วันนี้เรามาดูเสื้อผ้าที่ Barbour ค่ะเพื่อนๆ นี่เรามาข้างในเลยส่วนที่ลด 50% 70% เหลือตัวละ 74 ปอนด์ Barbour จะขึ้นมากชื่อมากเลยเพื่อนๆ เรื่อง wax jacket เหมาะกับสำหรับ country living style นี่เหลือ 99 ปอนด์ อันนี้ไซส์ M สีดำ
Unbelievable. Stay. You have to stay up.
Yes.
You
Yes.
Why got zips on it?
Turn round. Turn around. Front. Front. That way. Yes.
This is £12.
Yes.
This is £35.
24.
17.
17.
Okay.
อ่ะ My top.
What about it?
Can you pay please? Thank you. นี่นะคะ ให้ดูว่ามันกว้างมาก มีให้เลือกเยอะ โซนนี้ราคาปกติ โซนนี้ราคาลด แล้วก็มีต่อเวิร์กนี้อีก เยอะมาก ใครชอบ Barbour มานะคะ ได้แล้วนี่นะคะ ใครสนใจมาได้นะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ก็เปิด อนุญาตให้หมาเข้ามาได้ด้วยนะคะ ฮิวกำลังกรอกแบบฟอร์มเพื่อจะขอเงินบำนาญจากรัฐบาลประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะฮิวเคยไปทำงานที่เนเธอร์แลนด์
Just
Hard work maybe a little money
Yes. Another 19 pages of questions. This is the third form I've had to fill in.
เอกสารเยอะมาก ฮิวทำงานที่นั่นไม่นานเลยแค่3 ปีเองมั้ง แต่ก็ขอเงินบำนาญได้ไงเพราะส่งเสียค่าภาษี คงจะได้ maybe you will get like £10 per month.
Yeah, something like that. Something pathetic. There's so many questions that just don't apply. Like, they want to know whether you're working now. How is that any relevance? I mean, you weren't even born when I went to The Hague.
อืมอุ้ยเอ็ดดี้มาแล้วเนี่ยไงลูกหนูหิวแล้วเหรอลูก
<laughs>
You want your breakfast? เอ้ย You want your breakfast, Eddie? อืมอืมเดี๋ยวนี้แมวรักเราแล้ว หลังจากทุ่มทุนซื้อขนมให้กินอย่างหนักใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้แมวรักเราแล้วใช่ไหมเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าใครให้อาหารให้ลูกโดนแมว attack ผมมามีลูกไม่ใช่ของเล่นเอ้ยเอ็ดดี้สายโหดจริงๆเลยเอ๊ะเอ็ดดี้เอ็ดดี้หืมอยู่ๆก็ลุกขึ้นมากัดผมเนี่ยดูนะนั่นตบตบ <laughs> กัดกัดเฮ้ยชุดฉันเพิ่งใส่วันแรกจะขาดเลยนะนี่ห่วยเอ็ดดี้มันชอบ attack ผมเอ็ดดี้โหดไปหรือเปล่าลูกโหดเกินไปไหม วันนี้นะคะ โอกับฮิวไปทานอาหาร tasting เมนูเป็นอาหารเที่ยง เมนูก็ตามในภาพเลยนะคะ ร้านอาหารนี้อยู่ใกล้ๆบ้านชื่อร้านอาหารเดอะพายนะคะพายรีสอร์ทเขาได้ดาวมิชลินสตาร์นี่หน้าตาครัวของเขานะคะ ก็เป็นครัวเปิดอย่างนี้เลย ลูกค้าจองเต็มค่ะวันนี้โอกับฮิวได้คิวตอนเที่ยงพอดีเลยค่ะ อันนี้คือ set table โต๊ะของโอนะคะ หน้าตาอาหารก็ตามนี้เลยที่โอถ่ายมานะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็น set menu มันก็จะ run มา มันก็จะเป็นคำน้อยๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ run ก็คำน้อยๆ พอตอนจบเสร็จทานเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ โอพูดตรงเลยว่าโอไม่อิ่ม <laughs> โอก็เลย ก็มันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งเนาะได้กินอาหาร คือมันรสชาติมันอร่อยในปากมาก แต่มันไม่อิ่มค่ะเพื่อนๆ เป็น lunch เมนูอาหารเที่ยงพิเศษวันเกิดโอค่ะ ก็ฮิวจัดให้พอดีว่ามันเป็นร้านอาหารใกล้บ้านแล้วมันได้มิชลินด้วยเนาะเราก็เลยไปลองชิมกัน มันก็อร่อยสมเขาจริงๆนั่นแหละ แต่สำหรับโอก็บอกฮิวว่า ก็ไปให้มันมีประสบการณ์เฉยๆแต่คราวหน้าถ้าเราจะกินจริงๆ ก็ไปกินร้านอาหารตามผับธรรมดาก็ได้ มันจะได้อิ่มด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งสามีโอก็เห็นด้วยเนาะ คือมันก็คือเป็นการไปเปิดประสบการณ์ตัวเองค่ะเพื่อนๆ ก็ราคานับว่าไม่แพงเทียบกันกับอีกร้านหนึ่งที่โอกับฮิวไปกินชื่อเลอคุมที่อยู่ที่คัมเบรียเนาะอันนั้นนะโอ้โหมิชลินสตาร์เขาได้ไปหลายดาวแล้ว ตอนนี้ราคาต่อหัวโอกับฮิวนี่ร้องไห้ค่ะ ไปไม่ได้แล้วมันแพงมาก แต่ที่เนี่ยเขาเพิ่งได้ดาวมิชลินสตาร์เราก็เลยเป็นราคาที่เราจับต้องได้ แต่ถามว่าอิ่มไหมไม่อิ่ม แต่ได้ประสบการณ์ที่ดีไหมก็ประสบการณ์ที่ดีค่ะ อร่อยได้อยู่ และนี้เป็นหน้าตาเมนูของหวานสุดท้ายก็จะเป็นรวมเมดเล่ช็อกโกแลตอะไรต่างๆ แต่ก็ไม่อิ่มนะเพื่อนๆ กลับบ้านไปเล่นกับแมวดีกว่า
Horror into our home.
You obviously like poppies.
I'm ex-forces, so poppies are quite prominent.
Ah.
You want?
Keep us on track. I think we've still got a very good chance.
Here it is, lemon and ginger crunch.
Come see Mummy. She wants to see you.
Is it like a cheesecake? It's a similar
She loves you so much.
idea, but there is no cheese in it at all.
The base was stuck biscuity and it was quite hard to get your spoon in.
Do you want the mittens? Add a push down, firmly press.
To recreate that in our own special way.
This is going to be big!
Sorry, did you want something?
Who needs fireworks?
That was a real good take on a smaller
He just gives up and goes to you.
Last night. I think that was hilarious.
Girl, but I think he's firmly in touch with his feminine side.
I have taught quite a few people in pubs to crochet.
Have you?
วันนี้วันอังคารที่ 9 สิงหาคมนะคะ เราสองคนมาในเมือง มาซื้อเสื้อผ้าอัปเดตเสื้อผ้าในตู้นิดนึง และเราก็เลยแวะมากินอาหารเช้าและเที่ยงที่ร้านอาหารไทยคุณที่เราสองคนชอบในห้าง อันนี้เป็นแกงมัสมั่นไก่ของฮิว ก็ทอดมัน เอ้ยไม่ใช่ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็กะเพราไก่ของโอค่ะทานกับข้าว Bon appétit.
Well, thank you very much. I'm hungry.
ตามด้วยของหวานข้าวเหนียวมะม่วง เย้ วันนี้กินอาหารไทยจุกๆเลย มาแล้วนี่นะคะ หน้าตารถไฟที่เราจะไปกัน อันนี้เป็นคนที่เข้าไปรอบบ่ายโมงค่ะโอกับฮิวจะไปรอบบ่าย3 โมง